กินผักตั้งเยอะแต่ทำไมยังท้องผูกอยู่ ใครที่มีปัญหาแบบนี้พิมพ์หนึ่งเข้ามาหาพี่กันสิจ้าพี่จะมาไขความลับนี้ให้ฟังว่าทำไมกินผักตั้งเยอะแต่ยังท้องผูกอยู่ สาเหตุมันก็เพราะว่าผักเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ green oak แบบเนี้ยมันเป็นผักที่เขาเรียกว่ากากใยน้อย จะเป็นผักเบาเราสังเกตได้ว่าเคี้ยวไปเนี่ยมันจะแบบไม่ค่อยเหนียว มันจะไม่ค่อยมีกากใยพวกผักกวางตุ้งอย่างเงี้ยจ้ะเวลาเรากินเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเขามีเยื่อมีใยเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาเรากินผักเราต้องเลือกชนิดของผักด้วยนะทำไมเรากินสลัดเป็นชามแต่ทำไมยังถ่ายไม่ดีก็เพราะว่าเส้นใยน้อยเป็นผักที่เขาเรียกว่าผักเบา ไม่ใช่ผักที่มีกากใยมากพอ ถ้าอยากจะขับถ่ายดีๆนะ ผักที่จะต้องกินต้องเป็นผักที่อยู่ในแกงส้ม แกงเลียงแบบนี้ อย่างเงี้ยกากใยสูงกินแล้วขับถ่ายดีแน่นอน แต่ถ้าหากว่าใครหาผักแบบนั้นกินไม่ได้หรือวันไหนที่รู้สึกว่าไม่ได้กินผักเลยแล้วอยากจะได้กากใยที่เพียงพอเนาะพี่ก็มีตัวช่วยมาบอกก็คือตัวโฮลิสต้าตัวนี้เลยเขาไม่ได้มีแค่กากใยอาหารธรรมดานะเขายังมีทั้งโปรไบโอติกพรีไบโอติกนะจ๊ะ plant enzyme แล้วก็มีทั้งใยอาหารละลายน้ำไม่ละลายน้ำเรียกได้ว่าหนึ่งซองเนี่ยทดแทนปริมาณผักที่เราต้องกินในแต่ละวันเนี่ยได้อย่างครบถ้วนเลยหากว่าใครมีปัญหาเรื่องท้องผูกท้องอืดง่ายถ่ายทุกวันแต่รู้สึกเหมือนถ่ายไม่สุดกินโฮลิสต้าพลัสซองเดียวเอาอยู่เลยจ้า